สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับการสวดมนต์ที่ถูกวิธี และควรสวดบทไหนมาฝากกันค่ะ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นสิ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน หลายๆ คนอาจจะได้รับการปลูกฝัง หรือซึมซับมาจากครอบครัว และอีกหลายๆ คนอาจจะศึกษาจากหนังสือหรือสื่อต่างๆ แต่การสวดมนต์ที่ถูกวิธีควรทำอย่างไร และเริ่มจากอะไร วันนี้มีขั้นตอนที่ถูกต้องมาแนะนำค่ะ หนึ่ง ก่อนจะสวดมนต์ควรชำระล้างตัวเองให้สะอาดเสียก่อน ด้วยการสวดบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งสมาทานศีล และขอขมาในสิ่งที่เราทำผิดศีล ถ้ากล่าวได้ให้กล่าวเลย ว่าเราทำผิดข้อไหนอะไรบ้างค่ะ สอง ต้องสวดอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมา เช่น ชุมนุมเทวดา ต่อมาก็ถึงขั้นตอนการสวดมนต์เหมือนเป็นการสวดมนต์ให้ท่านฟังค่ะ จะสวดเสียงดัง หรือสวดในใจก็ได้ เพราะการสวดมนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเสียงดังหรือเสียงเบาค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตของเรานิ่งแค่ไหน ถ้าจิตของเราไม่นิ่ง จะสวดมนต์เสียงดังแค่ไหนก็ไม่เป็นผลค่ะ สาม เมื่อสวดมนต์จนครบตามบทที่เราตั้งใจไว้ สุดท้ายคือการขอพร และสร้างเกราะป้องกัน เช่นบทเกราะแก้วกำแพงแก้วเจ็ดชั้นมงคลจักรวาลใหญ่ บทชัยมงคลคาถา เพื่อป้องกันโรคภัย และสิ่งไม่ดีรอบๆตัวเรา ลงท้ายด้วยการกรวดน้ำ และขอพรในสิ่งที่เราต้องการค่ะ บทบูชาพระรัตนตรัยที่ควรสวดเพื่อเสริมดวง เสริมโชค เสริมบารมีให้กับตนเองคือ คาถาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร คาถายอดพระกันไตรปิฎก คาถาชินบัญชรค่ะ ในการสวดมนต์ให้ตั้งจิตตั้งใจ ใส่ใจในการสวดมนต์ทุกครั้ง แล้วผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนค่ะ ประโยชน์ของการสวดมนต์ทุกวัน คือการเสริมบุญบารมีให้กับตัวเรา ช่วยให้เรื่องร้ายต่างๆ รวมถึงอุปสรรคหนักหนาผ่านไปได้โดยง่ายดาย นอกจากนี้ การสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ยังเป็นการฝึกวินัย สมาธิ และความอดทนให้กับเราได้ในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ นอกจากการสวดมนต์เป็นประจำทุกวันแล้ว การคิดดี ทำดี เลือกคบคนดี ย่อมส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ